เอาละครับ วันนี้เราจะมาสุ่มร้านค้าโมโค ว่าจะหมดกี่เพชร ลองดูเลยกันครับ เอาท่าเป็ดเนี่ยนะ ต่อไปก็เอาเขียว โอ้ย แผ่นดຽວນີ້ລະເນາະ ຄັກຫຼາຍມື້ນີ້. ອັນທີສອງ ບລັອກຂຽວ ຂຽວ ບລັອກຂຽວ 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 ບລັອກຂຽວ. ໂອ້ຍ ຕົວສຸດທ້າຍແຄ່ນີ້ ກໍສ້າງ ເອົ້າ ໄດ້ເສີຍ. ລໍສັກກ່ອນ ຈັກແປັບໜຶ່ງ. ມາເອົາຕູ້ໄວ້ ບໍ່ມາເອົາຕູ້ ຢ່າງນ້ອຍກໍໄດ້ອັນນີ້ລະ. ບໍ່ມາເອົາຕູ້ ບໍ່ມາເອົາຕູ້. ได้มาแล้วนะครับ โอ้โห นึกว่าจะเหมาตู้ซะแล้ว กาบ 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 ไปดำน้ำในคลอง พอแล้ว ท่าก็พอละ เดี๋ยวสิล็อก ขอตัดจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบ ขอบคุณครับ.